ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้มาเยี่ยมชมสวนผสมผสานของอาคุณครูนะครับเป็นได้เกษียณมาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่อว่าไงเนาะแม่แม่ครูครั่บ
เอ อแม่ครู่สมบูรณ์ศิลป์จ้านามสกุลอ่อนตาอยู่บ้านหนองว่าค่ะ
อ๋อได้ข่าวว่าหลังจากเกษียณมาเตรียมอ่าเฮ็ดเป็นอ่าสวนผสมหลังบ้านแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่าอ่ามีอะไรนะครับของเฮาครับ
อ่าก็เริ่มจากตรงใกล้ๆก้อนก็ได้ค่ะ
ครับ
ใกล้เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
อ๋อบัก
น้ำดอกไม้สีทองค่ะนี่เราก็เก็บผลผลิตมาหลายรุ่นแล้ว
อ๋อ มะม่วง นี่ครับ อ่าแม่ครูเกษียณนะครับนี่ครับ
อ่าปลูกปลูกปลูกมาประมาณปีที่สองปีนี้เป็นปีที่สามค่ะ
ครับผม
อันนี้น้ำดอกไม้สีทอง
ครับนี่ครับ
นอกจากนี้ก็มี มีมะม่วงอีกหลายพันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะคะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นใกล้ๆกันก็เป็นฝรั่ง ฝรั่ง
อืมนี่ครับ
กิมจู ลูกใหญ่พอสมควรค่ะ
ครับ
ลูกใหญ่ข้างในนะคะ ข้างในข้างใน
ครับสวย
ก็เราก็เก็บไปกินแล้วเหมือนกันค่ะ มันกำลังเหลืองกำลังสูงข้างใน
อืม
ข้างในข้างในค่ะ เราเก็บลูกผลผลิตแล้ว
อืม
ฝรั่งค่ะ
ครับผม อามีได้เอ่อแม่ครูครับ
ครับ ต่อไปทางไหนดีคะ เอาใกล้ๆตรงใกล้ๆนี่ก็ได้
อ่า
ใกล้ๆนี้ก็ได้
ครับครับ
มันจะย่อยยำอย่างอยู่ข้างล่างเป็นพุ่มเป็นพุ่ม
อืมอันนี้เป็นเอ่อมะม่วงพันธุ์นะครับผม
อันนี้เป็นคงจะเป็น คล้ายๆกับอะไรนะ มันผสมผสานกันมาโชคอนันต์
โอ้โชคอนันต์
โชคอนันต์ค่ะ โชคอนันต์หรือสามฤดูค่ะ มันจะเป็นตลอด
โอ้ ต้นมะสูงนะครับเนี่ยครับต้นมะสูงนะครับท่านผู้ชมครับ
มันแรง ครับ ต้นต้นยังไม่สูงต้องเอาไม้ค้ำไว้มันลูกดกค่ะ ตอนนั้นมันลูกดกเราเราเก็บลูกมันออกไปแล้ว
อ๋อ อ่าปลูกอ่าอายุได้หลายไปได้แล้วครับอายุเขาครับ
สองปีกว่าๆค่ะ เริ่มสามปีหลังจากเกษียณมากอะหลังจากเออดีมากอะคือเริ่ม
ครับ
เริ่มถมดินปรับปรุงดินก่อน
ครับ
ปรับปรุงดินแล้วก็เอาหาพันธุ์ไม้
ครับ
พันธุ์ไม้ พันธุ์ดีล่ะค่ะ
อืม
หาพันธุ์ดีมา
อ่าดินนี่เฮาได้วางแผนถมก่อนเป็นปะครับ
แม่นค่ะต้องถมดินก่อนค่ะ มันชอบดินแบบใดเฮาสิเฮ็ดสวนเกษตร
ครับ
แบบพอเพียงไหมค่ะ
อืม อ๋อพ่อเพียง
ค่ะมีมีหลาย ๆ อย่าง
ครับ
อันนี้อ่า
อันนี้พันธุ์ไหนครับเนี่ยครับ
นี่ค่ะ อันนี้ก็ พันธุ์เกษตรเอามาให้นะคะ
ครับ
พันธุ์เกษตรเอามาให้สังเกตหน่วยมันค่ะ
อืม
สังเกตหน่วยหลายๆดกๆนะคะ
อืม
มันจับหลายจนมันร่วง
อืมต้นมะสูงนะครับท่านผู้ชมครับ
ต้นมะพร้าวสูงค่ะบ่ได้เอาไม้ค้ำไว้ไหมจ้ะ
นะครับ อ่าแม่ครู่เพิ่นก็ว่าต้นบ่ทันสูงนะครับต้นดกๆอืม
พันพันดกค่ะ ดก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  คงจะเป็น คือบ่ท่านมั่นใจประเด็นคงจะเป็นโชคอันนั้นคือกันค่ะ
อ๋อพันธุ์โชคอนันต์ครับ
โชคอันนั้น ค่ะ
อืม
อ่า ตรงนั้น มีอีกค่ะมีอีก
อืม
หลายดกอยู่ค่ะ
ก้อน ก้อนฟางนี่เอามาไอ้ทำอันไหนครับเนี่ยครับ
ผ่อนฟังมาเอามาไว้ถ้านั่งเสริมเย็นสิปูสาดปูเสื่อเนี่ยมื้อแลงหรือว่าบรรยากาศดีๆเขาก็เอาสาดมาปูมาชม
อืม ครับ ครับ
ชมต้นไม้ต้นม่วงเฮามีต้น
อืมนี่ครับ สวนหลังบ้านของ
สวนหลังบ้าน
แม่ครู่นะครับนี่ครับ อ่า
อันนี้ก็น้ำดอกไม้ค่ะน้ำดอกไม้
โอ้ อ่า
เก็บผลผลิตไปแล้วจ้า
ต้นไผ่ต้นไผ่ได้กินผลผลิตไหมครับเนี่ย
ต้นไผ่ก็ได้กินผลผลิตแล้วจ้า
อ๋อนี่ครับ
ทั้งทั้งโน่นอีกอะ มะม่วงอกร่อง
การวางแผนการอ่าเริ่มปรับปรุงอ่าสวนตู้เอาว่าง่ายคือตู้เย็นหลังบ้านนะครับ อันนี้คือตู้เย็นหลังบ้านอ่าเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
เปิดกินได้เลย
แม่นจ้า
มีทุกชนิด
ค่ะ
โอ้นี่ครับฟังนะครับท่านผู้ชมครับแม่ครู่วางแผนไว้นะครับ อันนี้คืออ่ามีนะครับ
มักกะเดาก็มีเลยค่ะผักกะเดาก็มีหลังบ้าน
กระเดาแล้วก็
กะเดาไผ่
ไผ่นะครับ นี่
อ่าไผ่กล้วย
นี่ครับบริเวณสถานที่นะครับอ่า
กล้วยมะฮุ่ง
เน้นเน้นไปทางบักม่วงนะครับสามฤดูนะครับ
ม่วงหลายสามฤดู
อ
แล้วก็น้ำดอกไม้สีทอง
ืม อืม อ่าได้มีว่าได้ข่าวว่ามีอ่าชมพู่พร้อมปะครับอ่าครับผ้า
แม่นจ้าเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญค่ะ
อ่าครับเชิญครับ
ทั้งทั้งนั้น
นี่ครับ
ข้างข้างบ้านค่ะ
นี่คือการวางแผนจากการหลังเกษียณนะครับก็ได้ผลผลิตแล้วครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ได้ผลผลิตแล้วจ้า
ได้ให้ลูกให้หลานได้ได้กินแล้วครับนี่ครับ
ได้กินแล้วได้หมากได้ผลแล้วบักเขือคืน
นี่ครับ ได้หมากได้ผลนะครับ
<laughs> บักเขือคืนก็มี
เป็น
จังสิล่ะค่ะ
เออนี่ครับ
มันได้กินผลแล้ว
มันบ้านนะครับ
อันนี้ อันนี้มันยังออกดอกเพิ่มอีกอยู่ค่ะนี่
เป็นแม่ครู่เกษียณมาเพิ่นก็ลามาทำอ่าตู้เย็นหลังบ้านนะครับผสมผสาน
ออกดอกเพิ่มอีกค่ะหลังจาก
นี่ครับ เป็นดอกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่
ค่ะเป็นดอกออกออกดอก
เป็นดอกอีกแล้วเป็นสามฤดูนะครับนี่
สามฤดู
กับบ่โดนบ่นานนะครับใช้เวลาสองสามปีก็ได้
สองสามปีหลังเกษียณแล้วค่ะ
อ่า ได้ผลผลิตแล้วครับ อืม
ออกกล้วย
นี่ครับ
อันนี้ก็เตรียมไว้ค่ะ
อ๋อมี
เตรียมหลุมไว้ปลูกกล้วยพันธุ์กล้วยหอม
โอ
อยากได้กล้วยหอมกล้วยไข่ก็เลยขุดหลุมเตรียมไว้
้ ครับครับ นี่ครับพุทพุทรู้ไหมครับ
ขุดหลุมเตรียมไว้บางหลุมก็เอาใส่
อืม
เศษหญ้า
ครับ
เป็นปุ๋ยพืชสดนะคะ
อ๋อปุ๋ยพืชสด
จ้าอันนี้เตรียมหลุมไว้ค่ะ
ครับผม
รอฝนมา
อืม
จะหากล้วยพันธุ์ดีนะคะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่ามีกล้วยพันธุ์ดีทั้งใดก็สิติดตาม อืมพันธุ์กล้วยหอมค่ะ
อืม ครับ
กล้วยหอม
อ๋อ
จะจะเปลี่ยนจากกล้วยน้ำว้าเก่าๆ
ครับ
สิโล
อ๋อซิโล
สิโลกล้วยเก่าเพราะว่ามันขึ้นโค่นแล้ว
อ๋อ อ๋อครับครับ
ค่ะค่ะเอาชมชมต่อไปจ้า
อืม
แค่
อ๋อตัวนี้ก็แค่
มันต้นสูงแล้ว
แค่ก็สูงแล้วนะครับเนาะ
จ้า
อันนี้คือแม่ครู่เพิ่นกำลังพาชมสวนหลังบ้านนะครับ
ค่ะ
เป็นสวนผสมผสานนะครับ อ่าบ่ได้เน้นอันใดอันหนึ่งนะครับ ต้องเอามาร่วมกันในส่วนหลายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องเป็นเพิ่นว่าเป็นตู้เย็นหลังบ้านเข้ามาต้องกินสดๆเลยแม่นบ่ครับ
อ่า แม่นจ้านี่ชมพู่บ่ได้ฉีดยาค่ะปลอดสารค่ะ
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
จุ่มผูของแม่ครู่ครับ
สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เลยค่ะแก่แล้วกินได้ค่ะ
นี่ครับนี่นี่ครับ สวยสวยงามนะครับสวยงาม นี่ครับนี่ครับแม่ครู่เพิ่นเอา
ค่ะ
เอาให้เห็นเลยนะครับเพิ่นเก็บเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่สวยงามนะครับ
ค่ะ อ่า มันลูกโตโตเท่านี้ค่ะ
อื ม
เราบำรุงปุ๋ย
โอ้
อินทรีย์อันนี้ออกดอก้เพิ่มค่ะ
โอ โอ้โอ้โอ้นี่ครับ
ออกดอกอีกค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
ในข้างในก็มีหน่วยอีกหลายค่ะ
อื มนี่ครับ
อันนี้ชมพู่
หลายนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนี่ชมพู่สวนลังโอ้โห
ค่ะ บัก
สวยงามนะครับ
ชมเลยค่ะ
อืมกำลังดกนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้
จ้า
อ่าแม่ครูบันไดเก็บสดๆเลยนะครับอ่า
เชิญเก็บได้เด้อค่ะ
โอ
อัน้นี้ก็ขนุน
ครับ อ่าองุ่นพันธุ์อ่าพันธุ์อะไรครับผมนี่
โอ้ยซื้อในเพิ่นมาไปกินหน่วยพันธุ์ดีค่ะ
ครับ โอ้
แต่ว่าบ้านหูว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดไหมจ้าต้องต้องดูตอนสุกก่อน
ครับครับอ่าปีนี้ ปีนี้เป็นปีแรกป่ะครับที่เขาออก
แมนค่ะหน่วยมันออกลูกครั้งแรก
นี่ครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์แม่ครูเพิ่นได้ซื้อมามากินนะครับมารับประทาน
ได้ ซื้อมากินมาทานแล้วก็เอาในมันมาเพาะ
นะครับ เพิ่นก็เลย โอ้เพิ่นเลยเอาเอาได้มานี่ครับกำลังออกหน่วยสวยนะครับ
เอาเมล็ดมาเพาะ ก็ได้ ฝุ่นข้างเทิงค่ะ
นะครับนี่ครับบนบนนี่ครับ
ข้างเทิงก็มีกำลังออกค่ะ
โอ
ข้นุน
ไอ้หน่วยงามนะครับ
จ้า
นี่ครับหน่วยงาม
นอกจากนั้นก็มีอ่าบักพร้าว
อืมอืมชมชม
บักพร้าวน้ำหอม
อ่าอ่าแม่ครัวครับไอ้ไอ้ไอ้ชมพู่เฮานี่ปลูกได้ประมาณจักปีแล้วครับผม
ครับ สี่ปีจ้ะประมาณสามหรือสี่ปีค่ะสิปลูกก้อนสิปลูกก้อนอ่ามะม่วงชมพู่จะปลูกก่อน
อืม ครับ
คือสี่ปี
ครับ
คิดว่าประมาณนั้นแหละค่ะ
โอ้
สี่ปีห้าปีสามปีส้องปี
โอ สี่ปีตั้งแต่เริ่มปลูกแม่นปะครับ
ได้ได้ แมนแมนจ้ะแมน
อืม
เก็บได้เลยเด้อค่ะเก็บได้เลย
เอ่อพันธุ์พันธุ์เฮาซื้อมาแต่ไสครับผม
โอ้พันธุ์กิ่งตอนซื้อมาจากเกษตรท่าพระค่ะ
โอ้
มองมองเกษตรไทยเฮาอั่นเขาอิหยังก็ตลาด
ครับ
ตลาดต้นไม้ไหมจ้ะ
โอ้เนี่ยครับฟังนะครับท่านผู้ชมครับแม่ครู่เพิ่นไปซื้อมาจากตลาดเอ่อ
ค่ะ
อ่าท่าพระนะครับ
ค่ะ ตลาดต้นไม้
โอ้ตลาดต้นไม้ทางไปขอนแก่นเนาะครับเนาะ
ค่ะทางไปขอนแก่นจ้ะ
นี่ครับแม่ครู่เพิ่นก็บอกแล้วนะครับ
จ้ะ
สี่ปีได้ผลผลิตนะครับสวยๆ
เอาพอมาหาถือเลยค่ะ โอ้เมื่อเป็นอย่างเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
มะพร้าว
ครับ
มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
นี่ครับบักพร้าวน้ำหอมนะครับ
ค่ะ
นี่แม่ครู่เพิ่นกับผ้าเดินชมนะครับท่านผู้ชมครับนี่ นี่คืออันนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับไอ้มะกรูดมะนาวครับนี่
มะนาว อันนี้มะนาวไร้เม้ล็ดค่ะ
โอ
ออกผลผลิตแล้ว
อ๋อไล่ไล่
ไร้เมล็ดค่ะ ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ไร้เมล็ดค่ะ
ไล่เมล็ด โอ้
ลูกใหญ่ไร้เมล็ด
ครับโอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ได้ได้ผลผลิตแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ได้ผลผลิตแล้ว
อ๋อได้ผลผลิตแล้วครับปลูกได้จักปีแล้วครับมะนาวเอ่อไร่ไร่เม็ดเนี่ยครับ
ปลูกได้ สามปีค่ะ ประมาณสองสามปี เอากิ่งตอนมาค่ะ
อ๋ออ๋อซื้อกิ่งตอนมาปลูกครับ
ใช่ เอากิ่งตอนมาปลูก
อืมนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ กิ่งตอน
นี่คือ อ่า สวนหลังบ้านนะครับ
อันนั้นมาลุ่ม
ครับ อันนี้มาลุ่มนะครับสวนหลัง
ผักอีหุ่ม
ครับไปยังห้องบ้านเฮา
ได้ เอายอดมาลวกกินกับป่นกับแก้วหรือว่าหน่วยมันก็ได้แกงผักอีหุ่ม
นี่ครับ อืม มี องุ่น ชมพู่
ค่ะ
แล้วก็มะนาวอะไรเม็ดนี่ครับสวนหลังบ้านของ
หลังบ้านค่ะตะไคร้
อืมนี่ครับ
ตะไคร้บักพร้าว
เป็นไก่พาเดินชมนะครับ
ค่ะเพื่อนเลาะนะคะ
เป็นบ่อ
เดินเลาะ เดินเลาะ
สมประสานหลังบ้านนะครับ
ทับทิม ตรงนั้นก็เป็นทับทิม
ซึ่งซึ่ง ซึ่งสิเฮ็ดหยังทำหยังนี่ครับอ่าแม่ครูเพิ่นก็ได้วางแผนไว้พอสมควรนะครับ
ค่ะ
อ่า คอยทำคอยเฮ็ด นะครับคอยศึกษาเรียนรู้เพิ่นก็ว่าอ่าใช้เวลาบ่โดนนะครับ
เราไปเรื่อยๆค่ะ
หลังจากเกษียณอายุราชการมาครับ นี่ครับ
อ่าอันนี้ก็
อันนี้ก็ฝรั่งนะครับสีดาบ้านเฮานะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านๆนะครับ นี่สวยงาม นะครับสวยงาม สวยงามหลายอย่างนะครับตู้เย็นหลังบ้านนะครับ เห็นมา ชมมาดูงานศึกษาเล็กๆน้อยๆนะครับ
ข้างนี้เป็น ผักขาหรือชะอมค่ะ
ครับครับอืม
ชะอมกับนี่
ครับ สถานที่ของอ่าแม่ครูนะครับ
หลังบ้าน
หลังบ้านตู้เย็น
ตู้เย็นหลังบ้านนะคะ
ครับตู้เย็นหลังบ้านมี
ผักผลไม้หลังบ้าน
มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อ่าเข้าสู่หน้าฝนอ่าแม่ครูเพิ่นก็จะได้หาเตรียมท่อนพันธุ์มาอีกเอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกอีกเพิ่นกำลังขุดหลุมเตรียมหลุมไว้แม่นบ่ครับ
อ่า
เอานะครับ ซึ่ง การจัดเตรียมวางแผนเป็นสิ่งที่ดีนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยมานะครับแล้วก็สำหรับผักอ่ะ สำหรับผักเขาก็กินแบบอ่าเป็นผักปลอดสารแม่นบ่ครับ
ผักปลอดสารผักตำนินค่ะผักตำนิน
โอ้นี่ครับ
ผักตำลึง
ครับครับนี่ครับ
ผักตำลึงหัวปลี
ผักตำลึงนะครับปีก
ตำลึงยอดออกเราก็เก็บไปทำแกงจืดหรือว่าทำอ้อม
โอ้ โอ้เป็นบ้านๆบ่ครับ
อ่าใส่ใส่ตำลึงผักบ้านๆพื้นบ้านเฮาค่ะ
อืม นี่ครับสวยงาม
ค่ะ
เอาครับท้ายคลิปนี้ผมอยากให้อ่าแม่ครูฝากถึงพี่น้องพี่น้องเขานะครับ
ยังมีอีกเลยมีมีมีข้องใส่ไก่มีหอยมีอย่างอีกเลย
อ๋อครับครับครับไปไปไป
ชมมาค่ะ ค่ะยังมีอีกค่ะบ้านน้อย
อืมนี่นี่มีข้องใส่ไก่อีก
มีข้องใส่ไก่เลี้ยงเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองไหมค่ะอันนี้ก็เตรียมปุ๋ยไว้ค่ะปุ๋ย
อืม โอ้ปุ๋ยโอ้นี่ครับเตรียมเตรียมปุ๋ยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เตรียมปุ๋ยไว้ค่ะลงหลุมค่ะ
อืมนะครับไป
ไข่
ส้มข้องใส่ไก่ครับ
มันนอออกนอ
นี่ครับ
มะนาวตะไคร้ใบมะกรูด
ครับ
ค่ะ เลี้ยงเตรียมไว้เฮ็ดปุ๋ยตะปกผักค่ะ
ครับ
ผักเกษตรเท่า
อืม
ค่ะ
มีข้องใส่ไก่บ่ครับ
มีความใส่ใจอยู่บ้านน้อยอีกอะค่ะ
อืม
ว่างก็เนาะอันนี้เนาะ ส้มเครือกล้วยเฮาค่ะ <laughs> สิกินกล้วยบ่
ข้องใส่ไก่บ่ครับ
ท้องใส่ไก่ค่ะยกสูง ท้องไส้ไก่ ทางบ้าน
อืม นี่ครับท่านผู้ชมครับอ่า
มี
นี่เป็นข้องใส่ไก่ของอ่าแม่คู่นะครับ นี่ครับ
เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง
อืมนี่ครับ
ได้ ได้ผลผลิตเยอะพอสมควรเกินคุ้มค่ะ
โอ้ครับ
อันนี้ขุดเองค่ะขุดเอง
โอ้ขุดเองบ่ครับ
ขุดขุดได้บักยกบักจอบเข้าไหมค่ะตาตะเกียงแล้วกลที่ละเล็กที่ละน้อย
ครับ ครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้
แล้วเป็นข้องใส่ไก่
ครับนี่บ่ครับข้องใส่ไก่
ค่ะมีผักตบชวามีหอยปล่อยปลา
โอ้มีผักตบชวาพร้อมนะครับ นี่ครับเป็นข้องใส่ไก่ล้างบ้านอีกครับ
ค่ะ หลังบ้านมีบักนาวมีข้องใส่ไก่
สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ
ผักตบชวา
ก็เอาน้ำเติมมาเลยครับมีผักตบมีหอย นะครับอืมนี่ครับ
ค่ะ ปล่อยหอยบักข้าวบักนาว
ครับครับ
อันนี้เป็น เป็น มะขามเทศ
อืม
พันธุ์ยังจำซื้อบ่ได้ได้ผลผลิตคือกันค่ะสองต้นนี้
ครับ
เพชรเพชรโนนไทย
อืมพันธุ์เพชรนวลไทย
เพชรโนนไทยลูกโตค่ะหวานแซ่บค่ะ
อืม ครับ
เพชรโนนไทย
คล้องไอ้คล้องสายไก่กะ ได้เอาปลาลงบ่ครับผม
ปลากระลงค่ะนี่ปล่อยปลา
อืม
ปลา
นี่ครับคล้องสายไก่
ปลาหมอปลาเข็งบ้านเฮาไหมค่ะปลาหมอปลาช่อนหอย
อืม อืมนะครับ
ค่ะ
นี่ครับชมนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือ อ่าเป็นคว้างใส่ไก่หลังบ้านนะครับซึ่งแม่ครัวเพิ่นก็ได้ อ่าจัดเตรียมไว้วางแผนไว้นะครับนี่ครับคุยกับพ่อบ้านเพิ่นนะครับก็บ่ได้ใส่รถนะครับใส่ อ่าจอบนะครับใส่ นะครับพ่อบ้านเพิ่นมาขุดนะครับนี่ครับ
เตรียมไว้
นี่คือการตัดเตรียมอย่างสวยอย่างงามเลยครับเป็นคว้างใส่ไก่หลังบ้านนะครับ ยาวเลยนะครับนี่ครับว่ายน้ำมาจะเพิ่มน้ำเรื่อยๆนะครับ มีหอยนะครับมีปลานะครับปลาเข็งปลานี่แหละครับบ้านเฮานี่แหละครับ นะครับ ครับผมจะให้อ่าแม่ครูมาฝากถึงพี่น้องนะครับ
โอ้นี่ต้นมะขออีกด้วยค่ะมะขอบ้านบ้านเฮาอ่ะต้นต้นต้นโชค
อ๋อครับครับ
ต้นคอเขาเรียกว่าต้นโชคทางภาคเหนือเขาเรียกต้นโชค ให้ผลผลิตแล้วต้นโชคข้างอันนี้ก็ขุดไว้เตรียม เตรียมรอฝนจะมาค่ะ
ครับครับ ครับท้ายคลิปนี้ผมก็อยากให้แม่ครูฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ
อ่ากะอันนี้เป็นแบบว่า เฮ็ดตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวเฮาไหมค่ะ
ครับ
อ่าพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นว่าเฮ็ดเกษตรพอเพียง
ครับผม
เกษตรพอเพียงปลูกบ้าน
ครับ
อ่ามีสวนผัก
ครับ
มี ที่ทำกิน
ครับเล็กๆน้อย
อ่าเล็กๆน้อยๆที่อยู่หลังบ้าน
ๆครับ
อันนี้คือเตรียมการไว้ค่ะกเกษียณมาแล้วก็ชมสวนหลังบ้านรู้สึกว่ามัน ชื่นอกชื่นใจสบายใจปลอดโปร่งอากาศก็บริสุทธิ์ค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่มาในครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับครับท้ายคลิปนี้ครับฝากท่านผู้ชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมนะครับเด้อผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ